น้องมื้อนี้ไปเจอบักกอกมาจ้ามื้อนี้เนาะหลังจากที่ขาดตลาดไปหลายมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้มะกอกน้อยน้อยๆงามๆพี่น้องกำลังสุกๆพี่น้องไอ้นี่ หอมๆเลยพี่น้องก็เลยคิดว่าโอ้ยมื้อนี้ต้องตำบักหุ่งเผ็ดๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งเลยจ้า ครับสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกคู่จุกคนพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้ตำบักหุ่งมาฝากพี่ต้อนน้องอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีทีเด็ดมานำพี่น้องไข่ลูก พี่น้องเอ้ยแกะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอาแบบที่มันเป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบเป็นลูกน้อยๆพี่น้องกำลังจะเป็นลูก นี่พี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดเบิดจุกคู่จุกคนเด้อแซ่บๆนำกันมื้อนี้ อ่าตำมั่วไปเลยพี่น้องเอ้ยมีหอยมีกุ้งเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บนำกันพี่น้องมีมะกอกพ่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมะกอกน้อยงามๆมะกอกก็ได้พี่น้อง ไปพี่น้องไปกินกันเลยครับสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกคู่จุกคนพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าจ้า พี่น้องมื้อนี้ได้ตำมะฮุกมาฝากพี่ต้นน้องพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เขาซับมะฮุกแล้วพี่น้องก็เลยมื้อนี้จัดหนักพี่น้องได้ไข่ลูกมาพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้จะแช่น้ำกันได้จ้าพี่น้องเบิดจุกคู่จุกคนเด้อ กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วบ่พี่น้องมาเด้อมากินแซ่บๆน้ำกันเด้อมื้อนี้ ไปพี่น้องลงมือเลยพี่น้องบ่ว่าอย่างไรยาตะหั่งพี่น้องกินขาดไปได้พี่น้องข้าวเหนียว ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องไง ใส่บ่วงบ่ค่อยถนัด <laughs> นี่พี่น้อง ผักเฮากับบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย มีผักชีไปเรื่อยผักบ้งเล็กน้อยกะหล่ำ อืม ไข่ลูกพี่น้อง กำลังจะเป็นลูกพี่น้อง มะกอกพี่น้อง ขออนุญาตเอามาวางไว้นอกเลยพี่น้อง ไว้จานไว้นอกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ยังไม่กินข้าวก็ได้มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ใส่กับกระปูดำพี่น้องสดๆกระปูดำแม่ไข่ โอ้ยพี่น้องไงไข่ปู สดๆพี่น้อง ตักน้ำปลาแดกลวกไงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้อง เผ็ด โอ้ หอยดิ้นพี่น้อง ตักน้ำปลาแดกราดพี่น้อง แซ่บๆนัวๆ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ